บนโซเชียลแชร์คลิปเตือนผู้ที่ชอบกินเมนูตำปูปลาร้าส้มตำปูยำปู
นี่คืออีปิงนะคะ นี่
โปรดไตร่ตรองเพราะจะมีปลิงแดงสิงสถิต
มันจะอยู่ข้างในนะคะ
ไม่รู้จักตาย มันจะไปขยายพันธุ์ในร่างกายของเราอย่างมหาศาล
ออกมาเป็นจั่งซี้ไหมค่ะ
ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับอาจารย์แพทย์หัวหน้าภาควิชาปรสิตวิทยา คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ คลิปและข้อความเตือนเรื่องปลิงแดงในปูนาจะขยายพันธุ์ในร่างกายเรานี้จริงไหมครับ
คลิปจริงนะครับมันมีปลิงบางชนิดสามารถจะพบได้ในปูสดๆแต่ถ้าหากว่าเราบังเอิญรับประทานเข้าไปมันไม่ได้เป็นปรสิตของคนมันก็จะถูกน้ำย่อยย่อยมันไปมันไม่สามารถจะไปเจริญเพิ่มจำนวนในตัวคนได้
เขาบอกว่ามันคือปลิงแดงที่สิงสถิต
ในคลิปเนี่ยเป็นปลิงเข็มนะครับพบในน้ำจืดทั่วๆไปแล้วมันก็อาจจะเจอในปูอย่างในคลิป
เขาบอกว่ามันไม่รู้จักตายไปขยายพันธุ์ในร่างกายเราได้
มันไม่สามารถจะเพิ่มจำนวนในร่างกายคนได้การรับประทานเข้าไประบบย่อยอาหารของเรากรดในกระเพาะอาหารก็สามารถจะฆ่ามันได้ก็อาจจะมีบางตัวอาจจะติดอยู่ในกระพุ้งแก้มชั่วครั้งชั่วคราวแต่เดี๋ยวมันก็จะหลุดไปนะครับที่ว่ามันจะก่อเกิดอันตรายในร่างกายไปเพิ่มจำนวนมากมายอันนั้นไม่เกิด
ดังนั้นปูน้ำจืดดิบหรือของดิบแบบนี้มีโอกาสเจอปรสิตของมันได้
ถ้าปรุงสุกแล้วไม่มีผลอะไรสามารถรับประทานได้ยกเว้นถ้าเห็นเป็นตัวปลิงคนอาจจะมีอาการไม่อยากรับประทานเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าถ้ามันตายแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะส่วนถ้าเป็นปูดองถ้าดองในน้ำที่เค็มแล้วได้ระยะเวลาที่ดีแล้วเนี่ยพวกนี้ก็จะตายไปในกระบวนการดองอยู่แล้วแต่ว่าทางที่ดีก็คือการรับประทานอาหารให้สุกเพราะว่าในปูนอกจากตัวปลิงเข็มที่เห็นแล้วเนี่ยมันจะมีพยาธิบางชนิดเช่นพยาธิใบไม้ในปอด
และจริงๆเจอปลิงเข็มอาจไม่เท่าเจอพยาธิใบไม้ในปอด
ตัวระยะติดต่อของพยาธิใบไม้ในปอดเนี่ยถ้าเราไม่สังเกตดีๆเนี่ยเราจะมองไม่เห็นถ้าเรารับประทานเข้าไปมันก็จะกลายเป็นพยาธิเจริญอยู่ในปอดของเรานะครับทำให้มีอาการมีเสมหะไอ
อาจารย์เล่าว่าในอดีตพยาธิใบไม้ในปอดเจอได้บ่อยในปูน้ำตก แต่ปัจจุบันก็พบในคนที่กินปูนาได้เช่นกันครับ
พยาธิใบไม้ในปอดเนี่ยระยะติดต่อของมันเนี่ยค่อนข้างเล็กแล้วไม่ได้เป็นตัวพยาธิให้เราเห็นมันจะเป็นใสๆกลมๆถ้าไม่สังเกตบางทีก็มองเห็นยากนะครับหรือว่าอาจจะไม่รู้ด้วยว่าอันนั้นเป็นระยะติดต่อของพยาธิใบไม้ในปอดเฉพาะน้ำจืดนะครับสำหรับตัวพยาธิใบไม้ปอด
พยาธิใบไม้ในปอดจะไชทะลุทางเดินอาหารไปที่ปอด
ถ้ารับประทานเข้าไปมันเข้าไปในทางเดินอาหารมันก็จะใช้ทะลุผ่านทางเดินอาหารแล้วไปที่ปอดช่วงที่มันใช้ทะลุผ่านทางเดินอาหารก็อาจจะมีอาการปวดท้องหรืออาจติดเชื้อร่วมด้วยแล้วตอนที่มันไปอยู่ที่ปอดมันเจริญเป็นตัวเต็มวัยแล้วเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ไอเรื้อรังไอมีเสมหะบางครั้งอาจจะมีเลือดปนมาก็ได้คล้ายๆกับคนที่เป็นวัณโรคพอมันเป็นตัวเต็มวัยในปอดแล้วเนี่ยมันก็จะผลิตไข่ออกมา
ซึ่งแพทย์จำเป็นต้องทราบประวัติ
คนไข้ก็จะให้ประวัติว่ามีกินปูนา สดๆมาแล้วมีอาการไอเรื้อรังเอ็กซเรย์ก็จะมีรูปแบบค่อนข้างเฉพาะที่สำคัญก็คือเราเอาเสมหะมาตรวจเราก็จะเจอไข่พยาธิตัวมันเนี่ยถึงเป็นตัวเดียวแต่มีทั้งสองเพศในตัวเดียวมันสามารถจะผสมพันธุ์ในตัวเองสร้างไข่ออกมาคนไข้บางทีกลืนเสมหะลงท้องก็สามารถจะตรวจไข่ในอุจจาระได้พอเป็นไข่ปุ๊บในกลุ่มพยาธิใบไม้พวกนี้จะต้องลงน้ำไปเจริญในหอยเสร็จแล้วมันก็จะผ่านเข้าไปที่กุ้งปูคนอื่นรับประทานต่อไปก็จะติด
ดังนั้นการกินอาหารปรุงสุกปลอดภัยกว่ากินดิบแน่นอน
เพราะฉะนั้นเนี่ยการรับประทานปูสดๆพวกนี้เนี่ยก็อาจจะติดพยาธิใบไม้ในปอดเข้าไปด้วยนะ
แต่สรุปแล้วคลิปพร้อมข้อความที่เตือนว่าเป็นปลิงแดงในปูที่จะขยายพันธุ์ในร่างกายเราได้นี่เป็นยังไงครับ
ก็ไม่ควรแชร์ต่อนะครับข้อดีของคลิปเนี้ยก็คือการระวังไม่รับประทานอาหารที่ปรุงไม่สุกหรือกินของสดแต่ว่าเรื่องที่ไม่ถูกต้องก็คือมันเป็นปลิงเข็มที่ไม่สามารถจะเพิ่มจำนวนในร่างกายคนได้คลิปนี้ถ้าเกิดว่ามีการแชร์ต่อไปก็ควรจะให้ผู้ได้ดูคลิปรับทราบว่าปลิงนั้นเป็นปลิงเข็มไม่เพิ่มจำนวนในร่างกายคนแต่ทางที่ดีก็คือให้ระวังอาหารที่ปรุงไม่สุกการรับประทานปูสดๆเนี่ยนอกจากปลิงเข็มมันอาจจะมีเชื้อโรคหรือว่าพยาธิอื่นๆซึ่งเราไม่สามารถจะมองเห็นด้วยตาเปล่าติดเข้าไปก็อาจจะก่อโรคอื่นๆตามมาได้เช่นกัน
รับประทานอาหารอย่างเข้าใจสุกสะอาดสดใหม่และครบหมู่นะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ ไม่แชร์ก่อนชัวร์ ตรวจสอบให้แน่ก่อนแชร์
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม